คำถามแรกนะครับ มีแฟนไหมครับ
ยังค่ะ
กูไปมุ่งก่อนเลย
ชอบเอ่อจัดดอกไม้ค่ะ
จัดมาหลายดอกยังฮะ
เยอะเยอะเยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะเลยฮะ
ค่ะ ชอบมากอันนั้น
จัดคนเดียว
ไม่อันนั้นไปกับทีมค่ะ
จัดบนโต๊ะเลยฮะ
ใช่ค่ะ
คำถามแรกนะครับ มีแฟนไหมครับ
ยังค่ะ
กูไปมุ่งก่อนเลย แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ปัจจุบันทำงานที่ไหนฮะ
ค่ะเออชื่อแพมนะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปี แล้วก็ตอนนี้ทำงานเป็น Event Manager ที่ Non-profit Organization ชื่อ Precious Plastic ค่ะ
ตำแหน่งนี้ทำหน้าที่อะไร
ก็คือดูแลพวกเรื่องเวิร์กช็อปแล้วก็กิจกรรมที่เป็นไปจัดช่วยชุมชนต่างๆอะค่ะ อีเวนต์โดยรวม
อ่าขอย้อนนิดนึงบริษัทเนี่ยฮะ Precious Plastic Bangkok นี่ใช่ไหมเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นองค์กรเอ่อไม่แสวงผลกำไรที่ช่วยเรื่อง Recycle Plastic อะค่ะ ก็คือผลิตเครื่อง Recycle Plastic Upcycle ให้เป็น Product ส่วนใหญ่จะโฟกัสที่ชุมชนลงไปช่วยชุมชนลดขยะพลาสติกค่ะ
ไม่แสวงผลกำไรแล้วเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายเงินเดือนนะฮะ
แต่ละปีก็จะมีจากอย่างเป๊ปซี่อย่างเงี้ยค่ะทุนฟอร์ดแล้วก็เหมือนเราก็จัดการงบตรงนั้นเพื่อที่จะไปช่วยชุมชน
เหมือนกับว่าได้ได้รับบริจาคมาอ๋อนอกจากอาชีพที่ทำอยู่แล้วเนี่ยฮะมีความชอบหรือเชี่ยวชาญอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ชอบเอ่อจัดดอกไม้ค่ะ ก็คือตอนนี้ก็เปิดเหมือนเป็นร้านออนไลน์ ร้านดอกไม้กับเพื่อนชื่อหอมน้ำสตูดิโอค่ะ
เริ่มเข้าสู่โลกของการจัดดอกไม้ได้ยังไงฮะ
เริ่มแรกคือไปทำงานที่ร้านดอกไม้ค่ะ แล้วก็เหมือนเออชอบได้เรียนรู้จากที่นั่นก็ทำอยู่สองปีค่ะ คือมันมีทั้งจัดแบบพวกช่ออยู่หน้าร้านดอกไม้แล้วก็ไปออกอีเวนต์
ดอกไม้โปรดคือสายพันธุ์ไหนครับแล้วก็เพราะอะไรครับ
เออชอบ peony ค่ะ แล้วก็ Prunus peony นี่จะเป็นดอกเหมือนถ้าภาษาไทยเรียกว่าโบตัน แล้วก็ที่ชอบเพราะว่ามันกลีบมันสวยอะค่ะ แล้วก็กลิ่นมันหอม แล้วก็เออ Prunus เนี่ยจะเป็นกิ่งยาวๆ เหมือนซากุระเนี่ยค่ะ อันนี้เวลาจัดแล้วคือมันสวยมาก คือสามารถทำให้ทุกช่อสวยได้ เพราะว่าตัวมันเอง
อ่าที่บอกว่าชอบพีโอนี่หรือดอกโบตันเนี่ยชอบแบบเข้มๆหรือชอบแบบตี๋ๆฮะ
เข้ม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 ค่ะ
การจัดดอกไม้เนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่แล้วที่ที่ผ่านมาที่จัดเนี่ยก็คือเราจะเลือกเป็นดอกหลักก่อน ก็คือดอกที่ใหญ่ที่สุดหรือดอกที่เหมือนเป็น star ที่เราอยากจะโฟกัสที่สุดอะค่ะ เริ่มแรกเริ่มดอกนั้นเลยอย่างแรกแล้วก็ค่อยหาส่วนประกอบมาเพิ่ม
แล้วมันมีวิธีการออกแบบยังไงฮะในการจัดดอกไม้แต่ละอย่าง
อันนี้ขึ้นอยู่กับถ้าถ้าสมมติว่าเป็นออเดอร์จากลูกค้าหรือว่าเป็นเออ เหมือนเขาหา reference มาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจัดตามที่เขาต้องการแต่ว่าเราจะพยายาม keep ให้มันอยู่ในสไตล์ของเราประมาณนี้ค่ะ
เทคนิคการเลือกดอกไม้ที่ดีคืออะไรบ้างครับ
เออเวลาไปเลือกที่ ปากคลองตลาดหรือว่าสั่งมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องเลือก มันจะมันจะเหมือนพอไปถึงที่นั่นแล้วมันจะมีดอกที่บานที่แบบว่าสวยมากแล้วเงี้ยเราก็อาจจะต้องดูนิดนึงว่า อันที่ยังไม่ค่อยบานแบบว่าเหมือนหุบๆนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นนะก็คือเลือกแบบนั้นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องนำมาใช้ต่อแล้วก็นำส่งให้ลูกค้ามันต้องใช้เวลาบานนิดนึง
จัดดอกไม้เนี่ยมันมีหลายสไตล์แล้วก็ น้องแพมเนี่ยเคยจัดแนวไหนมาแล้วบ้างครับ
เอ่อคือที่รู้ที่เป็น technical term จะเป็น อิเคบานะที่รู้จักก็คือจากญี่ปุ่นค่ะอันนั้นจะเป็น simple มากๆแบบว่า minimal มากๆเหมือนจะมีแค่แท่นตรงกลางแล้วก็มีดอกไม้ไม่กี่กิ่งยื่นออกมาอะค่ะก็คือเน้นเป็นทางญี่ปุ่นอันนี้ยังไม่เคยจัดนะคะแต่ว่าเอออยากสนใจเหมือนกันมันสวยอะไรเงี้ยแต่ว่า เออส่วนใหญ่ที่เคยจัดมาจะเป็นสไตล์แบบพวก wildflower มากกว่าก็คือเหมือน เน้นเป็นธรรมชาติให้มันดูเหมือนอยู่ในสวนสวนเมืองนอกอะค่ะ แล้วก็มันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่เป็นเหมือน traditional style ก็คือ กลมๆเหมือนที่ที่เห็นตามร้านดอกไม้ทั่วไปตามถนนอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะแบบง่ายๆแบบ ช่อ traditional ธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าที่เคยจัดมานี่ประทับใจกับงานไหนมากที่สุดครับ
ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นงานแต่งงานค่ะงานแต่งงานเอ่อที่เป็นเหมือนโต๊ะ long table อะค่ะคือเขาจัดยาวมากใน เป็นเอ่อเหมือนสวนสวนหนึ่งอะค่ะอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จัดโต๊ะเป็น sit down dinner ยาวๆแล้วก็เราก็จัดดอกไม้บนโต๊ะ ซึ่งแบบมันออกมาสวยมากแบบ ชอบมากอันนั้น
จัดคนเดียว
ไม่อันนั้นไปกับทีมค่ะไปกับร้าน
จัดบนโต๊ะเลยฮะ
ใช่ค่ะ <laughs>
เคยจัดงานศพไหมครับ
เคยค่ะจัดเอ่อหน้าเมนค่ะล่าสุดไม่นานมานี้เองใช่ค่ะ อันนั้นก็งานใหญ่เหมือนกันค่ะเพราะว่าพื้นที่เขาค่อนข้างกว้างแล้วเราก็คือต้องหาวิธียังไงก็ได้ให้ใช้ดอกไม้ให้คุ้มกับงบที่เขาให้มาแล้วก็ทำยังไงให้มันเต็มพื้นที่ก็เลยเหมือนเลือกเอาต้นไม้มา คละด้วยคละด้วยดอกไม้ปลอมด้วยประมาณนี้ค่ะ
อ่ามีนักจัดดอกไม้คนไหนหรือร้านไหนไหมฮะที่ชอบเป็นพิเศษ
เที่เคยเห็นนะคะที่ชอบก็คือจริงๆ Instagram เดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากเลยโดยเฉพาะเมืองนอกอะนะคะแบบสไตล์สวยๆแต่ว่าที่ชอบคนหนึ่งมากๆเลยก็คือชื่อแดเนียลออสเขาเป็นคนเบลเยียมอะค่ะเขามีร้านดอกไม้อยู่ที่เบลเยียมแบบร้านสวยมากหน้าร้านก็คือเหมือน แบบ European แบบ antique อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือชอบมากแล้วคือเขาจะจัดแบบ traditional มากแบบในพวกที่โรงแรมจะเป็นเรียบเรียบ simple อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็น artist คนหนึ่งเลย
ปัญหาที่สร้างความปวดหัวมากที่สุดของนักจัดดอกไม้คืออะไรฮะ
น่าจะเป็นเรื่องของเอ่อสไตล์ที่ลูกค้าอยากได้ค่ะ เพราะว่าบางทีลูกค้าอยากได้สไตล์หรือสีที่มันหายากหรือว่ามันไม่ตรงกับ เอ่อสไตล์ของร้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเหมือนมีความฝืนนิดนึงในการที่ให้เขาได้ในสิ่งที่ต้องการแต่ยัง keep ความเป็นเราอยู่ แล้วก็ลูกค้าบางทีให้ budget มาน้อยแต่อยากได้สิ่งที่มันใหญ่โตอันเนี้ยจะเป็นค่อนข้างเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะเราต้องจัดการยังไงเกี่ยวกับเรื่องงบให้มัน โอเคกับ ตัวเงินที่ได้มา <laughs> แล้วก็ตัวออเดอร์ที่ให้เขาไปค่ะ
แล้วที่ผ่านมาที่เคยจัดมาเนี่ยฮะมีออเดอร์ไหนหรือว่าแบบไหนที่ปวดหัวและยากมากที่สุดหรือเปล่าฮะ
อันนี้น่าจะเป็นในเชิงของจัดของอีเวนต์นะคะก็คือเหมือนเดิมก็คือเป็นเรื่องงบก็คืองบอาจจะจำกัดแต่ว่าอยากได้แบบโอ้โหใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าเราก็คือต้อง พยายามจะ convince ลูกค้าให้ได้ว่า แบบนี้มันสวยกว่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างเจอบ่อยแล้วก็ยากเหมือนกันค่ะ
มีมีลูกค้าสั่งดอกไม้แบบแปลกๆไหมครับที่เราต้องหาแบบหายากหาอะไรเงี้ย
มีเป็นดอกกุหลาบสีดำค่ะ
ดอกกุหลาบสีดำ
ใช่ค่ะ
เข้าไปทำอะไรครับดอกกุหลาบสีดำ
ก็ให้แฟนนั่นแหละค่ะ คือเหมือนแฟนเขาน่าจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเป็นสไตล์ stylish นิด stylish นิดนึงแล้วเขาก็เลยแบบอยากจะได้อะไรที่มันแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เห็นดอกกุหลาบสีดำเพราะมันมันไม่ดูปลอม มันดูแบบเหมือนเป็นของจริงเลย แล้วก้านอะไรอย่างเงี้ยก็ ดำหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ดำนี่คือดำธรรมชาติเหรอครับหรือว่าเราไปหามาจากไหนอ่ะ
สนุก คือ ที่ปากคลองค่ะแต่ก็คือจะมีร้านพิเศษที่เขาเป็นดอกไม้นำเข้าแต่อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นธรรมชาติหรือเปล่าหรือเขาย้อม แต่ว่าที่รู้คือที่ฮอลแลนด์น่ะมีดอกสีดำจริงๆที่เป็นธรรมชาติ
ราคาเป็นไงบ้างครับ
แพงมากค่ะ
สักบอกสักนิดนึงได้ไหม
<laughs> ก็เออสิบประมาณสิบดอกประมาณ สองพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วแล้วดอกไม้ที่เราจัดมาราคาดอกที่แพงที่สุดในชีวิตที่เคยจัดคืออะไร
เอ่อถ้าให้คิดตอนนี้น่าจะเป็น peony ค่ะก็คือดอกที่ตัวเองชอบนี่แหละอันนี้แพงที่สุดแล้วช่อหนึ่งมีประมาณห้าดอกก็ราคาประมาณสองสามพันนะคะ แล้วก็เขาก็ไม่ทนด้วยอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อน
แพงที่สุดอะที่เคยรู้มามันมันมันหลักถึงหลักไหน
หมายถึงว่าเป็นช่อเหรอคะ
เออใช่ใช่
ก็เป็นหมื่นนะคะแบบสองสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยไซส์ขนาดที่มันใหญ่คือเหมือนแบบ เหมือนแฟนเขาอยากจะให้อะไรที่มัน grand grand ใหญ่ๆอย่างเงี้ยแบบว่าส่งรูป reference มาแบบใหญ่เท่าตัวผู้หญิงหรือใหญ่กว่าตัวผู้หญิงอีกอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นราคานั้นแล้วก็ประเภทของดอกไม้ก็เหมือนกันคือบางที อาจจะไม่ได้ช่อใหญ่มากแต่ว่า มีดอกไม้แพงๆหลายประเภทเป็นดอกไม้นอกหลายประเภทอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็น factor หนึ่งที่ทำให้มันแพง
วาเลนไทน์นี้บวกขึ้นไปเยอะไหมฮะ
ก็เยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็ช่วงคือมันจะมีช่วงวาเลนไทน์แล้วก็ช่วงวันแม่ที่ที่ราคาจะขึ้นสูง
ธุรกิจดอกไม้เนี่ยครับผม ถ้าเกิดคนสนใจอยากจะเข้าไปคิดว่าวงการดอกไม้ ธุรกิจเงินมันดีไหม
คิดว่าดีค่ะกำไรรู้สึกว่ามันกำไรค่อนข้างดีเลย
แล้วแล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
คือเพราะว่าเพิ่งจะมาเริ่มหลังไม่ไม่ได้หลังโควิดแต่ว่าประมาณสองเดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะคือคิดคิดมาตลอดว่าอยากทำร้านดอกไม้แต่ว่าก็คือรอจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็จะมีงานเล็กๆเป็นฟรีแลนซ์เข้ามาบ้างแต่ว่าร้านดอกไม้ก็ได้ข่าวว่าค่อนข้าง suffer เหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยมีใครสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสน่ห์ของการจัดดอกไม้สำหรับน้องแพมคืออะไรฮะ
เอ่ออย่างหนึ่งหลักๆเลยก็คือรู้สึกว่าการอยู่กับดอกไม้มันเป็นการเหมือนช่วยแบบเยียวยาจิตใจอย่างหนึ่งแบบ healing ให้อารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เคยอ่านมาด้วยว่ามันมี research ออกมาจริงๆว่าคนที่ได้รับดอกไม้เนี่ยถ้าเศร้าอยู่หรืออะไรเงี้ยมันจะช่วย lift mood เขาได้ได้ค่อนข้างเร็ว หรือถ้าคนที่อยู่ในบ้านแล้วมีแจกันดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็คืออารมณ์เขาจะดีขึ้นแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็น research จริงๆ
แต่ละงานหรือแต่ละเรียกว่าแต่ละจ็อบเนี่ยมันใช้เวลานานไหมฮะ
เอ่อถ้าเป็นช่อดอกไม้เนี่ยไม่นานค่ะ ก็คือประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วค่ะ แต่ว่าอีเวนต์เนี่ย plan นาน เพราะว่าเราต้อง plan เรื่องของ ดู location budget แล้วก็ โครงสร้างอะไรอย่างงี้ว่ามันจะเข้ากับดอกไม้เราไหมเราต้องใช้ดอกไม้เยอะแค่ไหนสั่งเยอะแค่ไหนอันเนี้ยใช้เวลา plan นานเลยค่ะ
ถ้าเลือกได้อยากจัดดอกไม้เนี่ย อยากจัดดอกไม้ แบบไหน และงานอะไรมากที่สุด
อืม จะเป็นถ้าอย่างหนึ่งเลยหลักๆก็คืออยากจัดงานแต่งค่ะแบบเต็มตัวก็คือทั้งงานทุกส่วนของงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจัดให้แบรนด์ค่ะเหมือนอย่าง Chanel อย่างเงี้ยค่ะแฟชั่นโชว์เขาก็จะจัดเป็นกำแพงดอกไม้ทั้งอันเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยอยากอยากจะไปทำมากใช่ค่ะ
มีงานแปลกๆอะไรที่แบบอยากลองจัดไหมฮะ
จริงๆอย่างอย่างอย่างฮาโลวีนก็ก็น่าสนใจคือคือคือมันมีรู้สึกว่าหลายๆงานสามารถใส่ดอกไม้เข้าไปได้แล้วมันช่วยให้แบบเหมือนมันเป็น art อย่างหนึ่งที่เราแบบเติมเข้าไปแล้วมัน มันจะสวยขึ้นได้ทันทีแล้วคือชอบในความที่ได้ได้ธีมได้โจทย์มาค่ะแล้วให้ไปคิดว่าเออทำยังไงให้มันเข้ากับงานนี้อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ขั้นตอนการจัดดอกไม้นะฮะตอนนี้มีคนคุยเยอะไหม
สี่ค่ะ
ดอกไม้เหรอครับ
คนค่ะ
ได้ข่าวมาว่า อยากจัดดอกไม้ในงานแต่งตัวเอง
อาจจะไม่ถึงกับลงมือเองแต่อยากจะดีไซน์เองใช่ค่ะ
อาจจะบอกได้ไหมครับว่าอยากจัดดอกไม้แบบแนวไหนในงานแต่งตัวเอง
อยากจัดให้เหมือนเป็นสวนค่ะแล้วก็ให้มันดูเป็นเหมือน ธรรมชาติจริงๆเป็น wildflower ไม่ได้ดูประดิษฐ์ขนาดนั้นอยากให้ดูธรรมชาติมากๆค่ะเพราะว่า ก็ ใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยเห็นมาเยอะมากในหลายรูปแบบที่เขาทำออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเออการที่มันจัดให้กลืนไปกับธรรมชาติมันสวยกว่าแล้วมันก็ มันรู้สึกเหมือนเป็น family กว่าถ้าแบบว่าแขกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไหนๆน้องแพมก็เก่งเรื่องการจัดดอกไม้แล้วนะฮะวันนี้เราจะมาวัดความเชี่ยวชาญเรื่องดอกไม้ของน้องแพมกันนะฮะโดยเราเนี่ยจะมีภาพดอกไม้แต่ละชนิดให้น้องแพมดูน้องแพมแค่ต้องบอกชื่อแล้วก็จะเสริมด้วยสัญลักษณ์หรือความหมายของดอกไม้แต่ละสายพันธุ์นั้น ได้ก็ได้นะครับ
ดอกลิลลี่ สีม่วงค่ะ
ถูกครับ
การ์ดิเนียค่ะ
ถูกครับ
ชบาค่ะ
ถูกครับ
ไฮเดรนเยียค่ะ
ถูกครับ
เอ่อกุหลาบค่ะ กุหลาบกุหลาบ อังกฤษสีพีชค่ะ
ถูกครับ
เอ่อไลเซนทัสค่ะ
ถูกครับ
เอ่อเยบิล่าค่ะ
ถูกครับ
คาร์เนชั่นหรือเปล่าเอ่ย
ผิดครับไปเลยผ่านเลย
เอ่อลิลลี่ค่ะ
ซีรีส์สีอะไรครับ
สีแดงค่ะ
ถูกครับ
เออคาร์เนชั่นลายค่ะ
ถูกครับ
ทิวลิปสีม่วงค่ะ
ถูกครับ
เออ <laughs> ดอกทานตะวันค่ะ
ถูกครับ
เออกุหลาบสีส้มค่ะ
ถูกครับ
คาร์เนชั่นสีขาวค่ะ
ถูกครับ
ลาเวนเดอร์ค่ะ
ถูกครับ ผิดไปเพียงแค่ดอกเดียวนะฮะ กับดอกเบญจมาศสีแดง ตอบถูกเยอะเหมือนเตรียมกันมาเลยนะฮะ งั้นก็ฝากข้อคิดหรือเทคนิคดีๆสำหรับคนที่ชอบดอกไม้หรืออยากลองทำงานสายนี้นะครับ
เอ่อสสำหรับคนที่สนใจอยากทำธุรกิจดอกไม้นะคะ จริงๆมันเริ่มไม่ยากเลย แต่ว่า แนะนำให้ศึกษาด้วยตัวเองก่อน ลองดูแบบ reference ออนไลน์เข้า Pinterest หรือว่า Instagram อย่างเงี้ยค่ะ ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูว่าตัวเองชอบสไตล์แบบไหน แล้วก็ลองจัดได้เลยค่ะ คืออุปกรณ์มีไม่เยอะเอ่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยเราศึกสามารถศึกษาเองได้เลย แล้วก็เอ่อคิดเรื่องทุนดีๆ แล้วก็เรื่องสไตล์แบบที่เราอยากจะทำเป็น Product อะค่ะ เพราะว่าดอกไม้สามารถทำเป็นได้หลาย Product ค่ะ ฝากร้านดอกไม้นะคะ ชื่อหอมน้ำสตูดิโอเข้าไปดูได้ใน Instagram นะคะ ตอนนี้ก็ผลงานก็เริ่มเริ่มเยอะขึ้นแล้ว เรารับจัดทั้งอีเวนต์แล้วก็จัดช่อทุกอย่างเลยค่ะ ติดต่อมาได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากก็คือบริเอ่อบริษัทองค์กร Precious Plastic Bangkok นะคะเอิ่มถ้าใครอยากทำเวิร์กช็อปเปลี่ยนขยะเป็นสินค้ามาทำกับเราได้ค่ะ ถ้าทุกคนดูแล้วชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูต่อกันด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดว่าไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ TikTok นะคะ search ชื่อเราเลยว่าหลุมดำออฟฟิศเจอแน่นอนสำหรับวันนี้แพมและพี่ๆทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย